สวัสดีครับผม มาดู EP 2 แล้วกันนะครับ นี่ครับ ขนาดผมดันไปแล้วนะ ดันไปข้างใน ไฟไม่ยอมลุกข้างในนะครับ ไฟจะออกมาลุกข้างนอกนะครับนี่ หลังจากที่ปิดฝาไปแล้ว ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะติดอยู่นะครับ น่าจะติดอยู่ด้านใน เพราะว่าควันก็เริ่มจะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มเยอะมาเรื่อยๆนะครับ เหมือนที่เขากำลังจุดปะทุข้างในอยู่ นี่ครับ น้ำส้มควันไม้ก็ไหลแล้วครับ นี่ครับ หยดประมาณนี้ครับ ป๊อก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 มาเรื่อยๆครับทั้งวัน นี่ครับ แป๊บเดียวครับ เนี่ยก็หยดประมาณนี้แหละครับ บางทีมันจะมียางนะครับ ยางของไม้มาด้วย เขาจะกักไว้แล้วก็จะไหลจอดจอดอยู่ นี่ฮะ ตัวนี้ผมยังคิดอยู่ อยากจะทำเป็นบ่อดินทรายมากเลย น้ำมันร้อนตลอดเลย น้ำร้อนแล้วครับ ขนาดเมื่อคืนเมื่อเช้าผมมาปิดเตามันตอนเช้านะครับ ประมาณ6 โมง ทิ้งน้ำไว้ น้ำทิ้งไว้ทั้งวันเลย มันยังไม่เย็นเลยครับ น้ำตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย <coughs> นี่กลับมาร้อนอีกแล้ว นี่ครับติดแล้วครับนี่บึมบึมแล้วครับนี่ควันออกเต็มที่แล้วครับ นี่ครับถ้าติดควันก็จะออกเต็มที่อย่างนี้ครับ นี่ฮะหายห่วงครับไหม้ทั้งคืนแน่นอน ได้การละ ตัวนี้ก็ทิ้งไปเลยครับนี่ ตัวนี้นะครับปล่อยไปเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมัน นี่เขาไหม้แล้ว เต็มสูบแล้วครับบุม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 แล้ว มาดูกันพรุ่งนี้ต่อนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามีคลิปเปิดถังนะครับ ว่าจะได้หนึ่งถังเนี่ยที่ผมให้เห็นเนี่ยมันจะได้กี่กระสอบของตัวนี้ แต่เมื่อวานเนี่ยผมมาปิดก็คือควันตัวเนี้ยมันดับหมดแล้วนะครับ ควันจากในท่อเนี่ยไม่มีสักแอะเลย นะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะไหม้ไปเยอะอยู่นะ คือมันไหม้หมดเป็นผงอะ่ะ คือเรามาดูไม่ได้มาดูควันมันเนาะ ก็คือถ้าสังเกตควันว่าควันมันเริ่มน้อยลงก็รีบปิดเลยนะครับ ปิดก็คือมันจะดับของมันเอง ปิดบนปิดล่างนะครับ มันจะเป็นอัดสุญญากาศแล้วถ่านก็จะดับของมันเอง คือไฟก็จะไม่ลุกต่อ มันจะมอดเป็นก้อนถ่านเองนะครับ ตัวนี้ได้ครึ่งกระสอบนะครับ มาปิดไม่ทันตัวนี้ แต่ปกติที่ผมเผามามันจะได้กระสอบครึ่งนะครับ ถังหนึ่งลูกจะได้กระสอบครึ่ง ถ้าเราเรียงฟืนดีๆ ใส่ฟืนดีๆนะครับ โอเคครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราติดตามกัน EP 3 นะครับ พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ EP 3 ตอนเช้านะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับผม